โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ผม The Storm TV วันนี้เรามาอยู่กันในศึกสังเวียน Minecraft ไม่ใช่สิ ศึกสังเวียน mod Minecraft ดีกว่า <laughs> ฮ่าก็อันนี้ผมได้จัดเอาเจ้า T-Rex ของเรา มาไฟกับ โอเค ตอนนี้เราจะเริ่มเปิดศึกเลย ก็ตัวที่เราจะให้เจ้า T-Rex ไฟด้วยนั่นก็คือ เอาเป็นตัวอะไรดี แม่มดจำนวน10ตัว เดี๋ยวนะ10ตัว ยากนะเนี่ย
ไปที่ไหนทำอะไรมันเรียกว่าบังเอิญ งั้นเราคงบังเอิญเจอกันนะคะ
โอเค9ตัวก็ได้ไม่ต้องเอา10โอเค ตอนนี้ก็แม่มดก็ออกมาทั้งหมด9ตัว แล้วก็เดี๋ยวต้องรอให้เจ้า T-Rex มันสนใจ ปล่อยเลย มาแล้ว ไฟแล้ว ตอนนี้แม่มดยังไม่ค่อยโจมตี T-Rex ไม่เข้าใจเหมือนกัน แม่มดมันไม่ค่อยโจมตีก่อนอ่ะ โดน T-Rex ไล่เก็บรัวๆ อ้าว เริ่มมีตัวไฟครับ เริ่มมีตัวขว้างยากัน หายหมด ดูสภาพ T-Rex ดิ โอ้ จากเลือด200 ตอนนี้เหลือ182 ก็มีแววจะลดลงเรื่อยๆ ก็สงสัยเรามาจัดศึกกันต่อเลยดีกว่า เพราะว่ายังไงมันขี้เกียจฆ่าเนาะ เอาเป็นซอมบี้พิกแมนจำนวน16ตัวเพิ่ม เอาแล้วลุมแล้วลุมแล้ว นี่มันต้องอย่างงี้อ๋อเราแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย อย่าดันตกสนามนะเว้ย เนี่ยสร้างตั้งนานในเวนอย่าดันกันตกสนามดิวะ
เปียกไม่เพลีย
เอาละ ตกสนามกันเข้าไป อุตส่าห์สร้างสนามให้ เวน
ทำไมเปียกต้องกลัวด้วยอะคะ
โอเค เอาเป็นว่าเจ้า T-Rex ชนะอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวขอใช้เวลาในการล่อมันขึ้นมาก่อน ใช้ creeper ล่อแม่ง ไม่รู้มันจะบึ้มหรือเปล่า
เปียกรู้แล้ว
มา โอเค มันขึ้นมาแล้ว โอเค แค่นี้แหละ ศึกต่อไปเราจะให้เจ้านี่ปะทะกับโอ้ไม่เอาปากกาโฮเดี๋ยวสนามพังอีกไม่ได้ทำสนามดีไว้ ไม่เป็นไรหรอก สนามพังไม่เป็นไร เอา Wither มาปะทะ Wither เลย อ๋อ สนามกูพังแน่ บุ้ม เละ เอาแล้ว T-Rex โอ้ไม่น่าไหวว่ะเจอ Wither เข้าไป โอ้โห T-Rex ทำอะไร Wither ไม่ได้เลยอะ รู้สึกมันจะแตกต่างกัน เอ้ย ทำได้ว่ะ Wither เริ่มเลือดลดแล้วอะ T-Rex ตี Wither ได้อย่างแรงนะ ไหนดูเลือด T-Rex โอ้ เลือด T-Rex เอือไปละ อ่ะ คราวนี้เรามาให้ T-Rex ได้เปรียบกันหน่อย เอา T-Rex ออกมา2ตัวแล้วกัน
อีกอย่างจีก็เคลียร์กับพี่เรื่องที่เซ็นไปแล้วด้วย
เอาแล้ว T-Rex แม่งไปตีกันเองเฉย
เล่นต่อ
ชีวิต
จีฟังพี่สุกี้ชวนก็ดีนะ
แม่งเอ้ย T-Rex ตีกันเองเฉยเลยอะไรเนี่ย หายไปอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ สงสัยจะเพิ่ม สงสัยจะทำให้ T-Rex โหดขึ้นไม่ได้ฮะ เอามา มันใช่ T-Rex ป่ะ หรือ Indominus เอ้า Wither ก็หายไป what the fuck โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อน อ้าว มันไปตี T-Rex ทางด้านนู้นอีก ช่างมันเถอะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ นี่ซื้อก็อันนี้เป็นซีรีส์ใหม่ สังเวียน mod Minecraft นะครับ สามารถติดตามได้ไหม ก็โอเค วันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ ไปละ